ผมเกิดที่ชุมชนแออัดข้างทางรถไถเขตชานเมืองกรุงเทพที่ที่คนในสังคมมองว่า เป็นแค่แหล่งรวมของคนไร้ค่าขโมยยาเสพติด และปัญหาสังคมสารพัดผมไม่เคยรู้จักคำว่าบ้าน ในความหมายของคนทั่วไป เพราะบ้านของผมเป็นเพียงกระต๊อบไม้ที่พ่อกับแม่ต่อเติมจากเศษไม้เก่ากับสังกะสีผุๆข้างกองขยะขนาดใหญ่ที่ทุกวันจะมีรถขยะมาเทของทิ้งไว้พ่อผม ตายตั้งแต่ผมอายุได้แค่4 ขวบตาย เพราะเครื่องจักรในโรงงานรีไซเคิลหนีบ จนร่างแหลกแม่กลายเป็นเสาหลักของบ้านที่พยายามเอาชีวิตรอดให้ได้ในโลกที่ไม่เคยปราณีใครโดยการเก็บขวดพลาสติก กระป๋อง อลูมิเนียม และเศษอาหารเน่าๆจากกองขยะไปขายผมเริ่มช่วยแม่ทำงานตั้งแต่เดินได้ เพราะเราต้องกินต้องมีค่าข้าวค่าน้ำค่าเช่าพื้นที่บนดิน ซึ่งเป็นของคนมีเงินที่ไม่เคยเดินมาเหยียบตรงนี้เลย แต่ก็ยังเรียกเก็บค่าเช่าไม่เว้นวัน ผมไม่เคยมีรองเท้าไม่เคยมีเสื้อผ้าใหม่ทุกวันต้องเดินเท้าเปล่ากลางแดดจัดท่ามกลางกลิ่นเหม็นของเศษซากเน่าเปื่อยเหลือบวันไหนโชคดีเจอเศษเหรียญหล่นหรืออาหารที่ยังพอกินได้ผมกับแม่จะถือว่าเป็นบุญลาภมหาศาล แต่วันดีๆแบบนั้น ก็ไม่ค่อยมีนักเพราะส่วนใหญ่ผมโดนคนอื่นแย่ง คนบางคนเก็บขยะเป็นธุรกิจใหญ่ เขามีรถเข็นมีพวกรุ่นพี่รุมกันเป็นแก๊งเวลาเราเจออะไรดีๆ เขาจะมาแย่งบางครั้งถึงกับลงไม้ลงมือผมโดนต่อย โดนเตะจนต้องวิ่งหนี ร้องไห้กลับบ้านในขณะที่แม่ก็ทำได้แค่กอดผมแล้วพูดเบาๆว่าอดทนไว้นะลูกเดี๋ยวมันจะดีเองคำพูดนั้นกลายเป็นคาถาป้องกันใจผมไปตลอดชีวิตถึงแม้มันไม่เคยดีขึ้นเลยในสายตาของใคร แต่มันก็ช่วยให้ผมลุกขึ้นเดินต่อได้ในแต่ละวันผมเคยอยากไปโรงเรียน แต่แม่ไม่มีเงินส่งแม่ จะมีโรงเรียนวัดอยู่ไม่ไกล แต่แค่มีชุดนักเรียนรองเท้าสมุดดินสอก็เกินฝันแล้ว ผมนั่งมองเด็กๆในเครื่องแบบเดินผ่านบ้านทุกเช้าบางคนหยุดยืนมองผมแล้วหัวเราะบางคนขว้างขยะใส่หัวผมแล้วตะโกนว่าเด็กขยะ ผมไม่เคยโกรธแต่รู้สึกเจ็บลึกๆที่ใจผมถามแม่ว่า แม่ ผมเป็นขยะจริงๆเหรอ แม่กอดผมแน่นแล้วน้ำตาไหลเธอบอกว่า ลูกไม่ใช่ขยะลูกคือของมีค่าที่แม่มีอยู่ คืนนั้นผมนอนไม่หลับผมนอนมองเพดานสังกะสี ที่มีรูน้ำรั่วเต็มไปหมดผมนึกถึงอนาคตนึกถึงสิ่งที่ผมอยากจะเป็นถ้าผมมีโอกาสผมอยากเป็นคนที่ทำให้ไม่มีเด็กคนไหนต้องถูกหัวเราะเยาะเหมือนผมอีกผมไม่รู้ตอนนั้นว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ตอนโตผมถึงรู้ว่าความรู้สึกนั้นคือความยุติธรรม ผมเริ่มเก็บเศษกระดาษที่คนทิ้งหนังสือเก่าๆจากกองขยะแล้วค่อยๆหัดอ่านเองแม่ช่วยสะกดบ้างเท่าที่เธอพอจำได้จากตอนยังเด็กผมเรียนจากป้ายบนถนนหนังสือพิมพ์เก่าโฆษณามือข้างหนึ่งคุ้ยขยะอีกข้างถือหนังสือ ที่ไม่มีใครต้องการแต่ผมกลับหวงมันยิ่งกว่าทองผมเก็บเงินจากการขายขวดได้วันละไม่ถึง10 บาทเก็บสะสมทีละเหรียญเพราะอยากซื้อดินสอไม้กับสมุดเปล่าเล่มหนึ่งและในที่สุดผมก็ได้มันมาผมนั่งเขียนทุกวันหัดลอกตัวอักษรตามหนังสือหัดคิดเลขจากกล่องนม หัดสะกดจากฉลากสินค้าความสุขของผมคือการเรียนรู้ทั้งที่ไม่มีใครสอนไม่มีห้องเรียนไม่มีกระดานดำไม่มีเสียงกระดิ่งผมเรียนบนกองขยะเรียนท่ามกลางเสียงดูถูก แต่ผมไม่เคยหยุดวันหนึ่งเมื่อผมอายุ9 ขวบเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานช่วยเหลือเด็กเร่ร่อนมาเจอผมตอนกำลังเก็บของคนเดียวเขาสังเกตว่าผมถือหนังสืออยู่ด้วยเขาชวนผมคุยถามผมอ่านออกไหมผมอ่านให้เขาฟังเขาตกใจมากเขาบอกว่า ลูกน่าจะได้เรียนหนังสือนะ แล้วเขาก็เอาเรื่องของผมไปเล่าให้ผู้อำนวยการโรงเรียนใกล้บ้านฟังผมจำวันนั้นได้ดี วันที่ผู้อำนวยการมาเดินลุยขยะมาหาแม่ผมถึงบ้านเธอพูดกับแม่ว่า ส่งลูกมาเรียนเถอะค่ะฉันจะช่วยดูแลเรื่องค่าใช้จ่าย วันรุ่งขึ้นผมใส่ชุดนักเรียนมือสองที่เธอเอามาให้เดินไปโรงเรียนครั้งแรกในชีวิตด้วยหัวใจที่เต้นแรงผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เรียนผมนั่งอยู่หลังห้องไม่มีเพื่อนคุยทุกคนมองผมเหมือนตัวประหลาดเด็กขยะที่อยู่ๆก็ได้เข้าเรียน แต่ผมไม่สนใจผมตั้งใจเรียนแบบไม่มีวันหยุดผมเรียนเช้ากว่าใครกลับช้ากว่าใครครูเริ่มสังเกตว่าผมมีความสามารถพิเศษด้านการคิดวิเคราะห์และการพูด ครูเริ่มให้ผมออกมาพูดหน้าห้องฝึกพูดฝึกโต้วาทีจนวันหนึ่งมีการแข่งพูดสุนทรพจน์ระดับเขตครูส่งผมไปแข่งแม้เพื่อนๆจะหัวเราะเยาะ แต่ผมก็ขึ้นเวทีด้วยใจมั่นคงผมพูดถึงชีวิตของตัวเองพูดถึงความฝันของเด็กเก็บขยะที่อยากเปลี่ยนแปลงโลกน้ำตาครูไหลเพื่อนๆเงียบทั้งห้องผมชนะเลิศในวันนั้น และได้รับทุนการศึกษายาวจนถึงม.6 ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนจากตรงนั้นแต่เส้นทางของผมก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะโลกใบนี้ยังไม่เลิกตัดสินคนจากอดีตผมยังคงต้องเจอกับคำพูดแสบๆจากผู้ใหญ่บางคนที่ถามว่า เด็กอย่างนี้จะไปเรียนต่อทำไมเสียของเปล่าผมได้แต่นิ่งฟังแล้วตอบในใจว่า ผมจะพิสูจน์ให้คุณเห็นเอง หลังจากม.6 ผมสอบติดมหาวิทยาลัยรัฐชื่อดังคณะรัฐศาสตร์ด้วยทุนเรียนดีผมเดินเข้าไปในรั้วมหาวิทยาลัยในวันที่ยังมีคนมองด้วยสายตาแคลงใจแต่ผมไม่สนใจเพราะในใจผมมีแม่และคำพูดที่เธอเคยพูดว่าลูกไม่ใช่ขยะอยู่ตลอดเวลาผมตั้งใจเรียนทำกิจกรรมเข้าชมรมโต้วาทีอภิปรายทำโครงการช่วยเหลือชุมชนจนผมเริ่มมีชื่อเสียงในหมู่นักศึกษา และอาจารย์ผมจบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและได้รับทุนเรียนต่อด้านนโยบายสาธารณะที่ต่างประเทศทั้งหมดนี้เกิดจากเด็กคนหนึ่งที่เคยไม่มีใครมองเด็กที่เคยถูกเรียกว่าเด็กขยะผมใช้ชีวิตในต่างประเทศด้วยความรู้สึกเหมือนคนแปลกหน้าในโลกใหม่ที่ทุกอย่างหรูหราเกินกว่าที่เด็กเก็บขยะอย่างผมเคยจินตนาการถึงผมอยู่ในห้องสมุดมากกว่าคาเฟ่อ่านงานวิจัยมากกว่าการไปเที่ยวยวผมจดทุกคำที่อาจารย์สอน และตั้งคำถามกับทุกระบบที่เราถือว่าถูกต้องเพราะผมรู้ว่าการศึกษาไม่ใช่แค่ใบปริญญาแต่คืออาวุธเดียวที่คนจนมีไว้ต่อสู้กับความเหลื่อมล้ำในโลกนี้ เมื่อเรียนจบผมกลับไทย โดยไม่ลังเลทั้งที่มีงานดีๆรออยู่ต่างประเทศผมกลับมาเพราะรู้ว่าที่นี่ยังมีผมในอดีตอีกเป็นแสนคนที่ยังติดอยู่ในกองขยะของความเหลื่อมล้ำผมเริ่มทำงานกับองค์กรพัฒนาเอกชนเล็กๆเดินสายลงพื้นที่ชุมชนแออัดทำงานกับเด็กเร่ร่อนคนไร้บ้าน และแรงงานข้ามชาติผมเห็นน้ำตาที่เคยไหลจากตาแม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในแววตาของคนอีกนับร้อยนับพันผมเห็นระบบราชการที่เอื้อ แต่กับคนมีเส้นสายเห็นงบประมาณที่รั่วไหลไปกับโครงการที่ไม่เคยแตะถึงคนจนตัวจริงผมเริ่มพูดเริ่มเขียนบทความเริ่มออกสื่อไม่ใช่เพื่อให้คนรู้จักผม แต่เพื่อให้คนรู้จักความจริงที่ถูกซ่อน ผมเริ่มถูกเชิญไปพูดในเวทีสาธารณะมากขึ้น ทั้งในระดับจังหวัดระดับชาติ และในที่สุดก็มีคนเสนอชื่อให้ผมลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสในเขตบ้านเกิดของผมผมลังเลอยู่นาน เพราะรู้ว่าวงการเมืองมันไม่ใช่ที่ของคนไม่มีสายสัมพันธ์ แต่สุดท้ายผมก็ตัดสินใจลงด้วยเหตุผลเดียวคือ ผมต้องการเปลี่ยนแปลงจากภายใน ในวันหาเสียงผมเดินเท้าเปล่าเข้าไปในชุมชนที่ผมเคยเก็บขยะเด็กๆมองหน้าผมงงๆบางคนร้องออกมาว่า พี่คือเด็กขยะคนนั้นใช่ไหม ผมหัวเราะแล้วตอบว่าใช่ และวันนี้พี่อยากทำให้พวกหนูไม่ต้องอยู่ในกองขยะแบบพี่อีกต่อไป วันนั้นไม่มีของแจกไม่มีเสียงดนตรี ไม่มีเวทีไม่มีป้ายใหญ่ๆ มีแต่ความจริงที่ผมเล่าออกมาจากหัวใจ และความจริงก็ดังกว่าการโฆษณาใดๆ ผมชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนถล่มทลายแม้ จะเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ไร้ทุนไร้สังกัดพรรคใหญ่ ผมเข้าสภาด้วยเสื้อเชิ้ตเก่าๆตัวเดิมรองเท้าผ้าใบคู่เดิม และใจที่ยังเหมือนเดิม ผมพูดในสภาเป็นครั้งแรกท่ามกลางสายตาของนักการเมืองเก่าๆหลายคนที่มองผมด้วยแววตาดูถูก แต่ผมไม่ได้สนใจผมพูดถึงความยากลำบากของเด็กข้างถนนพูดถึงแม่ค้าขายกล้วยทอดที่โดนเทศกิจไล่ทุกวันพูดถึงเด็กไร้สัญชาติที่ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเกิด ผมพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือจนคนในสภาหลายคนเงียบไปเองผมกลายเป็นสสที่มีเสียงสะท้อนจากประชาชนมากที่สุดคนหนึ่ง และไม่นานหลังจากนั้นผมได้รับการเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมแม้ จะเป็นตำแหน่งเล็กในสายตาคนทั่วไป แต่มันคือโอกาสใหญ่สำหรับผมผมใช้เวลาไม่นอนหลายคืนเพื่อผลักดันร่างกฎหมายช่วยเหลือเด็กยากไร้ ปรับเกณฑ์การเข้าถึงทุนการศึกษาเปลี่ยนระบบลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อย และสำคัญที่สุดคือผมผลักดันโครงการ เด็กมีค่าที่ให้เด็กในพื้นที่เสี่ยงได้เรียนฟรีจนถึงมหาวิทยาลัย ทุกครั้งที่ผมกลับไปเยี่ยมชุมชนเก่า ผมจะเห็นเด็กๆใส่ชุดนักเรียนสะอาดเดินยิ้มแย้ม และวิ่งมากอดผมผมรู้ทันทีว่าการตัดสินใจลงการเมืองของผมไม่สูญเปล่า แต่ในโลกการเมืองไม่มีใครอยู่รอดได้นาน โดยไม่มีศัตรูฝ่ายตรงข้ามเริ่มโจมตีผมใช้ภาพในอดีตของผมเป็นเครื่องมือใส่ร้ายว่า ผมมีเบื้องหลังรับเงินทุนต่างชาติ เป็นคนล้มสถาบันแม้ไม่มีอะไร เป็นความจริงแต่ข่าวปลอมก็แพร่เร็วกว่าแสงผมโดนเรียกสอบสวนโดนสื่อรุมประณาม และแม้แต่พรรคของผมเองก็เริ่มถอยห่างผมเกือบจะลาออกแต่แม่ที่นั่งเงียบมาตลอดชีวิตกลับพูดกับผมว่า ลูกต้องไปต่อไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อลูกของคนอีกนับล้านที่ยังรอแสงสว่างจากลูกอยู่ ผมร้องไห้ในอ้อมกอดแม่คืนนั้น และตัดสินใจสู้ต่อวันหนึ่งมีวิกฤตทางการเมืองใหญ่รัฐบาลล้มพรรคแตก และประชาชนเริ่มหมดศรัทธาในนักการเมืองแบบเดิมๆผมได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชนให้ตั้งพรรคใหม่พรรคที่ไม่มีเจ้าสัวไม่มีทุนแสนล้านมีแต่หัวใจที่ต้องการเปลี่ยนแปลงจริงๆผมตั้งพรรคประชาชนเพื่อประชาชนและลงสมัครรับเลือกตั้งในฐานะหัวหน้าพรรคตอนนั้นไม่มีใครเชื่อว่าผมจะชนะแม้แต่เพื่อนร่วมงานบางคนก็ยังสงสัย แต่เมื่อผลเลือกตั้งออกมาพรรคของผมได้คะแนนอันดับหนึ่ง และผมได้รับการโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย คนแรกในประวัติศาสตร์ที่เกิดจากเด็กเก็บขยะริมรางรถไฟ ผมนั่งอยู่ในห้องนายกวันแรกด้วยความรู้สึกปนระหว่างความดีใจความกลัว และความรับผิดชอบมหาศาลผมมองภาพแม่บนโต๊ะทำงานน้ำตาผมไหลอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความทุกข์มันคือน้ำตาแห่งการสำนึกในพระคุณน้ำตาของเด็กคนหนึ่งที่เคยถูกหัวเราะเยาะวันนี้ได้ยืนอยู่ตรงจุดสูงสุดของประเทศ แต่ผมไม่ลืมเลยว่าภารกิจของผมยังไม่จบ และวันหนึ่งผมจะลงจากตำแหน่งด้วยมือของตัวเอง เพื่อให้ตำแหน่งนี้กลับไปอยู่ในมือของประชาชนไม่ใช่ตระกูลใดไม่ใช่กลุ่มทุนใด และไม่ใช่คนที่เคยมีอภิสิทธิ์ใดๆ เพราะประเทศนี้ จะต้องเป็นของทุกคนรวมถึงเด็กในกองขยะทุกคนที่รอวันมีโอกาสอีกครั้งเหมือนที่ผมเคยได้รับ